สำหรับ monster ที่อาละวาดไม่เคยรีรอที่จะจัดการถ้ามีทรัพย์สมบัติที่ส่องประกายยังไงก็จะฮุบไว้สักคนเดียวชัยชนะที่เจิดจ้ารวดเร็วปานสายฟ้าแลบบ้าบินไร้เทียมทานมีเพื่อฉันคนเดียว
立ち向かう先に乾いた風激しく吹き荒れても呪文の一つも捉えたなら私のペースになる。誰もが羨むこのパワーと美貌が許せないわ。どんな相手でもひるまないでマントをなびかせるの。あれもしたいこれもしたい女の子に見えたって油断したら地獄行きよ邪魔はさせないから。Far away 思うままわがままに旅を続けてゆきたい。辛い日々も笑顔で踊ろう。 Far away いくつもの魔力抱いて今日を越えてゆきたいの。夢に向かい歩き続けてゆく。限りないほど Get along, try again。
ฉันลีน่าอินเวอร์สกับเซโกเดส ต้องคอยต่อสู้กับพวกลูกน้องของเรโซที่ตามมาคนแล้วคนเล่า จะถึงขนาดที่เรโซส่งพวกเผ่าพันธุ์ปีศาจออกมาตามล่าแต่ว่าระหว่างที่กำลังจะเพลี่ยงพล้ำในการต่อสู้นั้นคนที่โผล่ออกมาก็คือเกาลีนักรบที่ซุ่มซ่ามปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อที่ไม่ได้เจอกันนานเลยล่ะแล้วก็ใช้ดาบประกายที่ไม่รู้ว่าซื้อมาจากไหนหรือว่าเก็บมาซึ่งเป็นดาบที่ตามตำนานแม้แต่ซนาฟาสุดยอดแม่มดก็ยังพ่ายแพ้มาแล้วฟันปีศาจขาดออกเป็นสองท่อนเลยแต่ว่าเรโซคงจะไม่ยอมเลิกลาเพียงแค่นี้ต่อไปไม่รู้จะส่งใครออกมาตามล่าอีกแล้วเนี่ยตอนช่วยด้วยชาบูล่านิลาเดราฟื้นคืนชีพแล้วให้เสียงภาษาไทยโดยทีมงานพญาไฟ
ซื้อไหมจ๊ะ
โน่นเลยจะมีแล้ว อ่ะก็เป็นอย่างนี้แหละ ก็อาจจะมีข้ามบางตอนไปบ้างแต่เรื่องที่ผ่านมาถึงเดี๋ยวนี้ทั้งหมดก็เล่าให้ฟังหมดแล้วนะ ไงตามทันหรือเปล่าอ่ะจะเล่าให้ฟังใหม่ตั้งแต่ต้นอีกครั้งเอามะ
ไม่ไม่ต้องพอแล้วเข้าใจเรื่องทุกอย่างดีแล้ว
แต่ว่าแกนี่มันช่างพูดจริงๆเลยนะ
เหรอ
หืม
อืม
อืม
เฮ้
ถ้าเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็ตอนนี้พอจะบอกได้แล้วหรือยังว่าจะยอมส่งหินของผู้หยั่งรู้ให้กับข้าได้หรือไม่
ไม่ได้หรอก
อ๋อ
แค่เอาไปใช้เป็นการล้างแค้นอะไรของแกนั่นน่ะมันน่าเสียดายนะ
เพียงแค่เรื่องอย่างเงี้ยคิดจะเริ่มการต่อสู้อีกแล้วหรือไง
น่าถึงจะพูดอย่างนั้นก็ตามแต่เรื่องที่ตั้งใจจะให้กับเรโซนะยิ่งไม่มีเลยนะ
จริงสินะการที่ไว้วางใจไม่ได้มันเป็นอยู่แล้วแต่ว่านอกจากเรื่องดวงตาแล้วอาจจะมีอะไรที่อยู่เบื้องหลังก็ได้ ยังไงยังไงก็ข้องใจอยู่นะสำหรับผู้ชายที่ชื่อเรโซนะ
ขอโทษนะครับที่ทำให้รอ
อ้ายทำให้เราตั้งนานแล้วล่ะค่ะแต่ระยะหลังๆนี้ไม่ค่อยได้กินอะไรดีๆเลยนะวิของอย่างเงี้ยขนาดเก็บเอาไปฝันเลยล่ะค่ะ
อืมอืม
เอาล่ะกินเลยนะขอบคุณค่ะที่ได้กิน อร่อยมากเลย นี่ก็อร่อย อร่อยเออ
อ๋อ
เอ้ยขอบคุณค่ะ อร่อยมาก
ถ้ากินมากไปเดี๋ยวจะอ้วนนะไม่นับหน้าอกด้วย
นี่
ก็
ไอ้อิ่มมากจริงๆเลยต่อไปก็นึกถึงที่นอนที่อบอุ่นแล้วนะ
เรโซจะโจมตีพวกเราเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้อ่ะนะ ยังจะมัวพูดอย่างสบายใจอยู่ได้
ขอโทษนะที่สบายใจน่ะอะ
ฮะ
โอ้โอ้ยเจ็บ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 
อ๋อ
ฮะ
อ๋อเจ็บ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 
เฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ
หนูไม่เป็นไรเหรอกระดูกอ่อนแรงละเอียดหรือเปล่าอ่ะ
นี่อุ้ย
อืม
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ดีจริงๆเลยนะไม่ดีเลยนะต้องเดินหันไปข้างหน้าให้ดีๆสิ
อืมขอโทษครับ
อืม
อ้าว
นี่มัน
ก้อนหินนี่
หิน ถูกเปลี่ยนเป็นก้อนหินไปแล้ว
โอ้ นั่นนั่นมัน
ปีศาจลูกน้องของเลโซเนี่ย
เรโซ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับทุกท่าน
มีธุระอะไรอ่ะพระแสดงเรโซ
ไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้ดีอยู่ไม่ใช่เหรอครับ
หินของผู้อย่างรู้
ขอโทษด้วยนะแต่คงจะมอบหินของผู้อย่างรู้ให้ไม่ได้หรอก
ดูท่าว่าข้าเป็นบุคคลไม่พึงปรารถนาเท่าไหร่แต่ว่าก็ตั้งใจที่จ่ายสำหรับสิ่งนั้นอย่างสมน้ำสมเนื้อนะครับ
เออ จะบอกว่าราคาของหินผู้อย่างรู้นี่มีราคาสักเท่าไหร่
จริงสินะครับก็อย่างเช่นถ้าบอกว่าคงประมาณเท่ากับชีวิตของผู้คนในเมืองนี้ล่ะ จะว่ายังไงล่ะครับ
ว่าไงนะ
อย่างที่เปลี่ยนเด็กน้อยนั้นให้กลายเป็นรูปปั้นหินก็ดูเป็นศิลปะดีเหมือนกันก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะครับ
ไม่ต้องมาเล่นลิ้นนะ
เลวจริงๆเลย
ถ้าเปลี่ยนใจอยากจะทำธุรกิจกับข้าแล้วล่ะก็พรุ่งนี้กรุณามาที่หอของข้าก็แล้วกันนะสถานที่ของหอเซลกันเดสคงจะต้องรู้จักดีแน่นอนล่ะครับ
ว้าย
จะทำยังไงลีน่า
ยังไงก็แล้วแต่คงไม่มีทางอื่นนอกจากจะรับคำเชิญเท่านั้นนะ ถ้ามันเอาจริงแล้วก็เรโซคงจะไม่ฆ่าผู้คนในเมืองนี้เท่านั้นหรอกแต่จะฆ่าผู้คนในเมืองอื่นด้วย
ถ้าอย่างนั้น
ใช่ก็เหมือนกับผู้คนถูกจับเป็นตัวประกันไม่มีที่สิ้นสุดนะ
เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นหรอพวกพี่
เออ อืม ไม่มีอะไรหรอกจ้าจะมืดแล้วรีบกลับบ้านเร็วๆนะจ๊ะ
ๆอืม ไปแล้วนะ พี่สาวบ๊ายบาย
ตั้งใจจะยอมตกลงกับเลโซจริงๆเหรอเนี่ย
ก็จะทำยังไงได้แล้ว เอาเป็นว่าลองเจรจากับเรโซดูก็ไม่เสียหายไม่ใช่เหรอ
มันไม่ใช่คนที่จะพูดจารู้เรื่องนะ
คงงั้นน่ะ
คราวนี้ จะทำยังไงดีล่ะ ลีน่าอินเวอร์ส
จะสุข ทุกข์ ร้อนเย็นไม่ว่าอะไรก็อยู่ที่ใจ
โอ้ เป็นเรื่องใหญ่แล้ว
นั่นแหละใช่แล้ว
ฮัช ไง
ยังอีกนานหรือเปล่ากว่าจะถึงหอของเรโซเนี่ย
อีกไม่นานก็คงจะมองเห็นแล้วล่ะ
ข้างในมันเป็นยังไงเหรอ
ที่ชั้นบนสุดมีห้องโถงเท่านั้นที่เหลือก็ไม่มีอะไร ตัวของหอดูเหมือนว่ามีมาตั้งแต่พันปีก่อนหน้านี้แล้วนะ
พันปีที่แล้ว เป็นตอนที่เกิดสงครามปลุกผีของผู้ปีศาจที่ทำให้ส่วนหนึ่งของชาวบรานิกูโดฟื้นคืนชีพ
ดูจะใช่อย่างนั้นนะ อันนั้นไงเริ่มมองเห็นแล้วล่ะ
นั่นน่ะเหรอ
ใช่แล้ว นั่นแหละของคอเรโซล่ะ
หอของเรโซ เรโซ มาตามคำที่เชิญเอาไว้แล้วล่ะ ปรากฏตัวออกมาให้เห็นหน่อยสิ
เรโซ
อันนี้ก็เป็นภาพลวงตาเหมือนกัน
ยินดีต้อนรับทุกท่าน
ทำอะไรไม่เกรงใจอย่างเงี้ย
ต้องขออภัยที่มาด้วยรูปร่างอย่างนี้นะครับพอดีมีเรื่องที่จะปล่อยวางมือมาได้นะครับ
เอาหินของผู้หยั่งรู้มาด้วยแล้วแต่ว่าก็อยากจะส่งมอบให้กับมือโดยตรงนะแล้วก็มีเรื่องคุยด้วยนิดหน่อยอ่ะ
ก็ได้เลยครับ แต่ว่าคงต้องขอโทษด้วยที่จะต้องรบกวนให้ช่วยกรุณาขึ้นมาที่ชั้นบนสุดนะครับ
อะ เอ้ย เดินขึ้นไปเนี่ยมันยุ่งยากนะ
ใช่
Levitation เกาหลี เราจะขึ้นไปข้างบนกันอย่างนี้นะจับไว้ให้ดีล่ะ
ฮะ เฮ้ย โอ้โหยอดเลยนี่เขาจะไม่ตกลงไปแน่นะเนี่ย
เรื่องนั้นน่ะถ้าปล่อยมือแล้วก็ร่วงลงแน่
เฮ้ยอย่าโอ้โหกลัวล่วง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 เฮ้ยเฮ้ยกลัวล่วงกลัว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 จะบ้าเหรอโอ้ยใครจะมีเวลามาคิดเรื่องอย่างนั้นเล่าโอ้ยจะตกแล้วโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยจะตกแล้วจะตกแล้วจะล่วงแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยตกแล้ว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 
นี่นี่นายถ้าถือโอกาสจับไม่ถูกที่แล้วก็รับรองว่าถูกถีบลงไปแน่แล้วจะบอกให้ ก็บอกว่าถึงแล้วไงเล่าจะเกาะติดไปถึงไหน
เฮ้ย
จริงๆเลย
หน้าแดงแล้วล่ะ
พูดมากนะ เรโซ
รออยู่แล้วล่ะครับทุกๆท่าน เชิญเลยครับ
ทีนี้ดูเหมือนจะเป็นตัวจริงนะ มีหินของผู้อยากรู้อยู่ข้างในเนี่ย
ถ้างั้นรีบๆส่งมาทางนี้จะดีกว่าไหม
คงจะให้ง่ายๆอย่างนั้นไม่ได้หรอกนะ
โอ้โห คงจะไม่คิดที่จะฆ่าข้าที่นี่หรอกนะ
มีสักสองสามข้อที่อยากจะถามหน่อย แล้วก็ขึ้นอยู่กับคำตอบนั่น ว่าจะทำลายนี่ให้เป็นผุยผงที่นี่ดีไหม
หมายความว่ายังไงอะ
จะขอถามตรงๆแบบฟันธงเลยว่าเป้าหมายที่แท้จริงของท่านคืออะไรกันแน่
ไม่ได้ฟังจากเซลกันเดสเลยเหรอครับเนี่ย
จะบอกว่าเพื่อรักษาดวงตาอย่างนั้นน่ะเหรอ
ถึงจะอธิบายให้ฟังเท่าไหร่ก็คงจะไม่มีทางเข้าใจหรอกนะครับ สำหรับพวกท่าน
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ยิ่งทำให้เรื่องที่ไม่เข้าใจมีเพิ่มมากขึ้นทำไมตอนที่พ่อกับพวกเราถึงไม่พูดเรื่องจริงตั้งแต่ต้นเลยล่ะแล้ว เรื่องที่จะทำให้ชาบรานิกูโดดาร์กโรสนั่นน่ะฟื้นคืนชีพขึ้นมาล่ะ
ไม่ผิดเพี้ยนเลยล่ะครับ เซลกันเดสเป็นผลผลิตที่ชั่วร้ายที่ได้รับชีวิตมาจากคนกับโกเลมและปีศาจ ทำให้ซาตานฟื้นคืนชีพขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้โลกปั่นป่วนวุ่นวายกลายเป็นนรก
ทำไม ต้องทำเรื่องบ้าๆอย่างนั้นนะ
เรื่องนั้นยากที่จะคาดเดาได้ที่แน่ๆก็คือเขาเป็นศัตรูร่วมของพวกท่านกับข้ายังไงล่ะครับ ข้าเดาเอาว่าพวกท่านได้กุญแจที่จะนำไปสู่การปลดปล่อยซาตานเอาไว้โดยบังเอิญ ผลที่ตามมาก็เลยต้องทำให้พวกท่านกลายเป็นศัตรูของพวกเขา เรื่องเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
กุญแจ ฮะ
ข้าจะขอรับฝากกุญแจเอาไว้ดีไหมล่ะครับอย่างนั้นพวกท่านก็จะได้ไม่ต้องเข้ามาพัวพันเรื่องไร้สาระพวกนี้
อย่างนี้มันออกจะเวอร์เกินไปหน่อยแล้ว
เซลกันเดสแกคนเดียวจะจัดการคนจำนวนมากขนาดนี้ได้หรือเปล่านะ
เดี๋ยวก่อน
หืม
ลืมใครบางคนไปหรือเปล่า
ฮะ อย่าให้เวลามันตั้งตัวนะ
เอาเลย เยอะ เอ้ย ให้ดิวเกียร์และผู้ปีศาจโจมตีพวกเราและท่านที่เป็นเจ้าของเรื่องเองทำอะไรอยู่ที่นี่น่ะฮะ ถ้าต้องการหินของผู้อย่างรู้จริงๆแล้วก็ออกมาจัดการด้วยตัวของท่านเองสิ น่าจะต้องรวดเร็วกว่านี้แน่นอนหรือว่าเกิดเรื่องอะไรบางอย่าง
มีเป้าหมายอย่างอื่นอย่างนั้นเหรอ
อืมเป้าหมายอาจจะเป็นเพื่อรักษาดวงตาก็ได้แต่ว่าวิธีการมันแย่มากๆเลยล่ะ
คงจะไม่หรอก
อ่าขอโทษนะ สำหรับข้าแล้วไม่เข้าใจเลยว่ามันเรื่องอะไรกันเนี่ยงง
อดทนอีกหน่อยสิเดี๋ยวผลลัพธ์ก็จะออกมาเองอะโถ
อย่าเอาเอาเอา
แล้วผลลัพธ์ล่ะเป็นยังไงเหรอ
อย่างเช่นมีข้อตกลงกับปีศาจ โดยที่ว่าช่วยทำให้ซาตานที่ยิ่งใหญ่อย่างเช่นซาตานชาบรานิกุโดฟื้นคืนชีพขึ้นมาเพื่อแลกเปลี่ยนกับการช่วยรักษาดวงตาเป็นต้นไง
อ๋อ
เข้าใจไหม
ว่าไงนะชาวบรานิกุโดฟื้นคืนชีพอย่างนั้นน่ะเหรอ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ก็คงจะบอกความจริงให้พวกเราฟังไม่ได้สินะแล้วก็เข้าใจด้วยว่าได้ไปขัดขวางการเตรียมการของท่านนะ
อย่างนั้นบ้าจริงๆ
เป็นไปไม่ได้หรอก
<laughs> เยี่ยมยอดมากเยี่ยมยอดมากเป็นจินตนาการที่ล้ำเลิศมากครับ ถ้าจะพูดความจริงมันก็เป็นอย่างที่ท่านจินตนาการไว้เลยแล้ว ก็ใช่อย่างนั้นเลยล่ะครับ สิ่งที่ข้าต้องการแน่นอนก็คือการฟื้นคืนชีพของชาบรานิโกโดนั่นเองละ
บ้าจริงๆเลย เพียงเพื่อตัวเองคนเดียวคิดจะทำลายโลกนี้เลยหรือไง
ถ้าพลังของพวกมนุษย์ไม่สามารถทำอะไรได้ล่ะก็ ตอนนั้นก็คงที่จะต้องเลือกพระเจ้าหรือซาตานไม่ใช่เหรอซาตานที่มีพลังที่แข็งแกร่งที่สุดและสิ่งที่จะทำให้ซาตานนั้นฟื้นคืนชีพก็มีอยู่ในหอนี้ไม่ผิดแน่
สติดีหรือเปล่าแกนี่
น่าตกใจจริงๆทั้งๆที่ครึ่งหนึ่งพูดล้อเล่นเท่านั้นเองอะนะ ดันพูดโดนใจเป๊ะเลยอะชีวิตคนเรานี่มันล้ำลึกจริงๆยังไงก็แล้วแต่นะ หลังจากรู้ความจริงอย่างนี้แล้วคงจะให้หินของผู้อยากรู้กับท่านไม่ได้หรอกนะ
แล้วเรื่องนั้นจะทำได้หรือเปล่านะ
ฉันจะขอทำลายเจ้าสิ่งนี้ที่นี่ซะเลย
สิ่งสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากหินที่แข็งแกร่งที่สุดทำให้เกิดร่างกายที่อ่อนแอ ข้าขอสาปเวทมนต์สู่เจ้าเพื่อปลดปล่อยให้กลับไปสู่ที่เจ้ามา จงมาเป็นส่วนหนึ่งของข้า จงเชื่อฟังข้า อ้าวเต้นรำซะหุ่นชักใยของข้า อ้า
เย้ย
หินของผู้อย่างรู้
สกเดส
เขาถูกเรโซควบคุมซะแล้ว
เอาละกรุณาช่วยเป็นคู่ซ้อมให้ท่านเหล่านั้นด้วยนะครับ ยอ
ฮะฮะฮะเรโซ
มันตั้งใจจะฟื้นคืนชีพซาบานิกูโด
ซูกันเดส
ท่านเซลกันเดส
เซล ช่วยถ่วงเวลาให้หน่อยนะ หินของผู้อย่างรู้ไม่ต้องสงสัยเลย ถ้าเพียงมีสิ่งนี้แล้วก็
ท่านเซลกันเดสได้โปรดมีสติกลับมาอย่างเดิมด้วยเถอะ
โถ่เอ้ยระหว่างที่เรามัวทำอย่างนี้กันอยู่เนี่ย
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเองเถอะ
คิดจะทำอะไรอ่ะ
อะไรก็แล้วแต่ไม่มีเวลาแล้วจะเอาให้กระเด็นทีเดียวละ
จะใช้เวทมนต์ทำให้กระเด็นเลยเหรอ
หา
อย่า
ย่า
ดิมวิ่ง
ดา
อ้าว
ฟื้นคืนสติสักทีสิ เย้ เย้
อ๋อ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อาจารย์
เฮ้ยมีสติกลับมาเหมือนเดิมแล้วเหรอ
เซลกันเดส
ข้าเป็นอะไรอ่ะ
ถูกเรโซควบคุมจิตนะสิ บางทีร่างกายเจ้าก็คงจะถูกเรโซทำอะไรเอาไว้นะแล้วก็จะเคลื่อนไหวไม่ได้รับคำสั่งของมันเท่านั้นเองอะ
บ้าเฮ้ย แย่ที่สุด
ยังไงก็ตามนะคงจะอยู่เฉยอย่างนี้ไม่ได้แล้ว ถ้าไม่หยุดเรโซแล้วก็
ช่างเป็นเวทมนต์ที่ใหญ่อะไรขนาดนี้ ชบรานิกุโด ได้เวลาฟื้นคืนชีพแล้ว อ๋อนี่มัน มันทำพลาดงั้นเหรอ
ไม่ใช่หรอก กำลังถูกดูดพลังอำนาจไปเรื่อยๆอ่ะ
สายไปซะแล้วเหรอเนี่ย
โย
เลือด
ฮะ
ฮ่าฮ่าทำได้แล้ว ในที่สุดก็ทำได้แล้ว
ที่ชาบรานิกุโดถูกสะกดเอาไว้ไม่ใช่ภายในหอที่นี่หอนี้เนี่ยเป็นเพียงสถานที่ทำพิธีเท่านั้นเองอะนะ ซาตานถูกสะกดเอาไว้ในดวงตาของเรโซต่างหากล่ะในดวงตาของมันน่ะ จะฟื้นคืนชีพแล้วซาตานนั่นน่ะ
麗しいスタイリッシュ文句のつけようもないわ。極上のスマイリーつぶらな瞳は罪かな。どちら場面だってうるるとかわしたら誰もがイチコロで許したくなっちゃう私の威嚇。くじけないから My heart 明日へ突き進んで。
ゆくくじけないから My heart 胸が希望で溢れる譲れない流せない終われない夢はと狙い定めればきっと It's all my to be.